คำเตือนสำหรับเลขเด่นเลขดับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้ในคลิปได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติจากผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมาซึ่งผู้จัดทำก็ไม่ทราบว่าสูตรต่างๆจะเดินดีต่อไปหรือไม่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและไม่สนับสนุนในการเล่นการพน,นันนอกจากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นสวัสดีครับเพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางก่อนกันเนี่ยนะครับเริ่มจากแถวในแนวนอนเราจะนำผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลมาวางเรียงกันตามแนวนอนนะครับเริ่มจากงวดก่อนหน้าแล้วก็เรียงมาเรื่อยๆจนถึงงวดปัจจุบันโดยแถวที่1ถึงแถวที่6จะเป็นวันที่1แถวที่หจะเป็นหลักแสนนะครับ แล้วก็หลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหนักสิบหลักหน่วยแถวที่เจ็ดจะเป็นแถวที่ 10, ถึงแถวที่สิบแปดจะเป็นเลขท้ายสามตัวโดวยเรียงกันจากค่าน้อยไปหามากเราจะนําเลขท้ายสามตัวทั้งเลขหน้าและเลขหลังทั้งรวมทั้งสี่ครั้งมาเรียงกันนะครับสังเกตดูว่าสามร้อยสิบแปดจะน้อยกว่าห้าร้อยแปดสิบเก้าห้าร้อยแปดสิบเก้าจะน้อยกว่าเจ็ดร้อยี่สิบสามเจ็ดร้อยี่สบสามจะน้อยกว่าแปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับเราจะเรียงกันจากค่าน้อยไปหามากต่อไปแถวที่ส9บเกและแถวที่ยี่สิบเป็นเลขท้ายสองตัวสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขเด่นประกักหน่วยบนสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่1สิงหาคม25 6 7หาหสำหรับคลิปนี้จะมีด้วยการ3สูตรก็จะได้เลขเด่นสามเลขแต่ละสูตรเข้ามาแล้วสีงวดติดต่อกันมาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มจากสูตรที่1ใช้แถวที่เจดบวกกันสองครั้ง บวกด้วยแถวที่13สองครั้งและบวกด้วยแถวที่17ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกด้วยหนึ่งก็จะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยบนมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่1มิถุนายน2567ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่16พฤษภาคม2567 ศูบวกศเป็น0 0นบวกเเป็น7 7็เบวกเเป็น14 14ีบวกแเป็น22 22ิบวกหเป็น23ก็จะได้เลขเด่น3เลขท้ายสตัวบนงวดวันที่หนมิถุนายนสองพัออกเกสก็เข้าเลขสเข้าปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่ห ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทาให้เพื่อนๆเสียเวลาสําหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับเช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสองตัวบนสามหกก็เข้าเลขหกเข้าปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่สี่ติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่หนึ่งนี้ เราจะได้เลขเด่นประกักหน่วยบนงวดวันที่1สิงหาคม2,567ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่16กรกฎาคม2,567 0บวก0เป็น0 0บวก4เป็น4 4บวก4เป็น8 8บวก1เป็น9 9บวก1เป็น10 ก็จะได้เลขเด่น0ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับต่อไปเป็นสูตรที่2ใช้แถวที่3บวกด้วยแถวที่9บวกด้วยแถวที่10บวกด้วยแถวที่19และบวกด้วยแถวที่20ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกด้วย1ก็จะได้เลขเด่น ปักหลักหน่วยบนมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่1มิถุนายน2567ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่16พฤษภาคม2567 5บวก0เป็น5 5บวก1เป็น6 6บวก6เป็น12 12บวก0เป็น12 12บวกหเป็น13ก็จะได้เลขเด่น3เลขท้าย2ตัวบนงวดวันที่1นมิถุนายนสองพัอออกเกก็เข้าเลข3เข้าปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่1ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสองตัวบนสามหก็เข้าเลขหกเข้าปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่4ติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่สองนี้เราจะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยบนงวดวันที่1สิงหาคม2567ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่16กรกฎาคม2567 7บวก1เป็น8 8บวก3เป็น11 11บวก2เป็น13 13บวก1เป็น14 14บวก1เป็น15ก็จะได้เลขเด่น5ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่3ใช้แถวที่1บวกด้วยแถวที่สบวกด้วยแถวที่หบวกด้วยแถวที่1 7และบวกด้วยแถวที่1 9ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกด้วย3ก็จะได้เลขเด่นฝากหลักหน่วยบนมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่1นึ่งมิถุนายน2567ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่16พฤษภาคม2,567 2บวก5เป็น7 7บวก9เป็น16 16บวก8เป็น24 24บวก6เป็น30 30บวก3เป็น33ก็จะได้เลขเด่น3เลขท้าย2ตัวบนงวดวันที่1มิทุนายน2,567ออก9 3 ก็เข้าเลขสามเข้าปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่หนึ่งต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับเช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสองตัวบนสามหกก็เข้าเลขหก เข้าปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่4ติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่3นี้เราจะได้เลขเด่นปะกหลักหน่วยบนงวดวันที่1สิงหาคม2567ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ3บวก7เป็น10 10บวก3เป็น13 13บวก1เป็น14 14บวกสเป็น16 16บวก3เป็น19 ก็จะได้เลขเด่น9ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปเลขดับประกักหน่วยบนก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับท่านที่สนใจซื้อประกันภัยรถยนต์แบบผ่อนเงินสด0% 10เดือนโดยไม่เสียดอกเบี้ยไม่ต้องใช้บัตรเครดิตใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวแถมมีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับซึ่งบางที่จะไม่มีส่วนลด และโดยชำระผ่านบริษัทโดยตรงก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับโดย Line ID ของผมนะครับ ad d 619 hlvru มี ad นำหน้าด้วยนะครับหรือจะสแกน qr code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับและถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ หรือจะติดต่อผมโดยตรงกฤษณพงษ์โทร0922739598ขอบคุณครับและเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปตต่อไปก็ให้เพิ่มผมไม่เป็นเพื่อนในบุ็ลายเลยนะครับเพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆผมจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนซามนะครับโดยรายไอเดีของผมนะครับ8 1 2 c x w q b มีแอดนำหน้าด้วยนะครับหรือจะสแกน QR Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ แล้วถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะก็ได้นะครับปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ16คลิปได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่างเลขเด่นปักหลัก10ล่างเลขเด่น2ตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลัก10บนปักหลักร้อบนปัก สตัวบนแล้วก็สามตัวบนแล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่างปักหลัก10บล่าง2ตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลัก10บ,บนหลักร้อยบน2ตัวบนแล้วก็เลขดับ3ตัวบนถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆแล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นาน,น,าน ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับจะได้มีกาลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปเพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ